ในวันที่ฉันไม่มีเธอ คอยบอกตัวเองอยู่เสมอไม่เป็นไร ภาวนาให้เรานั้นได้รักกันอีกครั้ง
ระหว่างที่เขียนอะเอาจริงๆมันมีความคาดหวังในตัวค่อนข้างเยอะมากๆเลย ถึงเพลงเนี้ยมันจะแบบ ไม่ได้เป็นสถานการณ์ในชีวิตจริงของผมณเวลานี้แต่มันคือภาพสะท้อนพอมันเป็นภาพสะท้อนปุ๊บแล้วมันก็เลยมีความรู้สึก สวัสดีครับผมเฟรมธนวุฒิจากค่าย Microwave ครับ
เธอเหงาเหมือนกันกับฉันอยู่หรือเปล่า มีใครที่คอยดูแลเธออยู่ไหม เธออยู่ที่ไหนเป็นไงทำไรอยู่อยากรู้สบายดีหรือเปล่า ไม่เจอกันเหมือนก่อน คิดถึงกันบ้างไหม แค่ตอนนี้ฉันนั้นคิดถึงเธอ เวลาผ่านไปเท่าไร ฉันเองก็นึกห่วงเธอเสมอ มันยังคิดถึงเธอคนนี้อยู่ดี
พูดถึงไอเดียของเพลงนี้มาจาก บทสรุปของแบบเรียกบทสรุปก็ไม่ได้เนาะมันเหมือนว่าการที่คนคนหนึ่งจะนึกถึงแบบ ความเศร้าหรือว่าความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่ให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาแบบไม่สามารถลืมมันได้แล้ววนเวียนอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ก็เลยได้เป็นไอเดียที่ว่ามันก็คือความคิดถึง ของคนเนี่ยแหละที่ มันไม่เคยหายไปไม่ว่ามันจะนานเท่าไหร่มันก็ยังอยู่กับเรามันก็ยังคงแบบคิดถึงอยู่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ครับ ครับผมใช่ครับเช่นเคยดีกว่าต้องบอกว่าเช่นเคยเพราะว่าทุกเพลงที่ผ่านๆมาเราก็เป็นคน process งานทางด้านดนตรีเองทั้งหมดมาถึงเพลงล่าสุดก็ยังคงเป็นอย่างนั้นคงคอนเซปต์ของการทำงานของเราแล้วกันเนาะเรียกว่าคงคอนเซปต์ในการแบบ process งานเพื่ออะไรเพื่อจะได้แบบความรู้สึกของผลงานมันจะได้ออกมาจากตัวเราได้มากที่สุดละกันเราก็อยากให้แบบแฟนคลับหรือว่าคนที่เสพผลงานของเราได้รู้สึกว่ามันคือ ผลงานที่ออกมาจากตัวเราเกือบจะ 100% เลยไม่ได้ process ผ่านจากใครทั้งนั้นเลยใช่ครับ โดยส่วนตัวน่าจะเป็นท่อน verse 2ครับที่มันร้องว่า ในวันที่ฉันไม่มีเธอคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าไม่เป็นไรภาวนาให้เราได้รักกันอีกครั้งได้ไหม มันคือความผิดหวังที่มันไม่มีทางที่จะกลับคืนมาแล้วได้แต่ภาวนาไม่รู้มันจะเป็นจริงหรือเปล่า ใช่ครับท่อนนี้น่าจะเป็น
ท่อนนี้สักฮุกได้ไหม
ท่อนนี้เหรอครับ
อ่าท่อนนี้สักฮุกเลย
<laughs> เลือกท่อนยากซะด้วย ในวันที่ฉันไม่มีเธอคอยบอกตัวเองอยู่เสมอไม่เป็นไร ภาวนาให้เรานั้นได้รักกันอีกครั้งรักกันอีกครั้งได้ไหม โอเคครับไอเดียของ MV เพลงนี้มาจากตัว ผมเองเลยทั้งหมดเลยครับใช่แล้วก็อยาก ที่ตอนแรกคิดจริงๆอ่ะก็อาจก็อยากจะให้มันมีเนื้อเรื่องแบบ ตัดคัดแล้วก็เล่าเรื่องเนี่ยแหละแต่ว่าพอ process ตัวเพลงเสร็จมันรู้สึกว่ามัน เพลงมันให้ความ deep มากๆแล้ว มันยืดเพลงมันเหมือนยืดความรู้สึกเรามากๆตั้งแต่ฟังตอนแรกจนถึงจบเนี่ยมันมีความรู้สึกที่มันยืดแล้วมันอยากให้แบบมีความต่อเนื่องมันมีความต่อเนื่องของเพลงมากๆมีระยะความยืดของแบบทั้งเพลงทั้งภาพไปเลยแล้วก็บวกกับใส่ภาพให้เป็น slow motion เข้าไปอีกให้มัน deep เข้าไปอีกให้มันสอดคล้องกับตัวดนตรีที่ทำเข้าไปอีก ถามว่าตอนนี้ มันค่อนข้างต่างจากเมื่อก่อน เยอะเยอะพอสมควรครับหลังจากที่เราเป็นคนที่กลับไป ดูผลงานเก่าๆของตัวเองแล้วก็มาเปรียบเทียบกับผลงานปัจจุบันซึ่ง มันแตกต่างกัน ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเมื่อเราโตขึ้นเราพบเจออะไรใหม่ๆแล้วกันอาจจะไม่ใช่ด้านอายุนะครับแต่ว่าอาจจะโตขึ้นในการที่เราได้ออกไปพบเจออะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย มันได้ไอเดียมาใหม่ๆมันมี การวิเคราะห์ที่มันใหม่มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยทำให้ผลงานเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย ถ้าใครถ้าคนที่เป็นแฟนคลับอะไปดูตั้งแต่เพลงแรกๆเลยอะ แล้วกลับมาฟังเพลงล่าสุดเนี่ย
อืม
มันจะมีความคือเนื้อหามันอาจจะคล้ายกันก็จริงแต่ มันจะมีความแตกต่างของ ความรู้สึกค่อนข้างเยอะมากๆใช่
อืม
คือเล่าก่อนว่าทำไมเพลงนี้เขียนแล้วถึงมีความรู้สึกเกิดความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่า ระหว่างที่เขียนอะเอาจริงๆมันมีความคาดหวังในตัวค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้ว เราแค่รู้สึกว่าตัวละครที่ผมเขียนขึ้นมาในเพลงเนี้ยมันก็สะท้อนคนคนหนึ่งแหละที่พยายามทำทุกๆสิ่งทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้แบบ ได้อะไรกลับคืนมาสักหน่อยอะ ถึงเพลงเนี้ยมันจะแบบ ไม่ได้เป็นสถานการณ์ในชีวิตจริงของผมณเวลานี้แต่มันคือภาพสะท้อน
ณช่วงเวลาช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนไดอารี่ที่เราเหมือนทำให้เขียนมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ณช่วงเวลาใช่ ใช่ครับใช่ ใช่พอมันเป็นภาพสะท้อนปุ๊บแล้วมันก็เลยรู้มีความรู้สึก จริงๆมันไม่ผิดหรอกครับที่แบบ เราจะ คิดวนๆคิดซ้ำๆคิดเรื่องเดิมๆหรือว่า จมอยู่กับแบบความคิดที่มันทั้งที่มันรู้สึกแย่ๆแล้วกัน มันไม่ผิดเลยที่เราจะมีความคิดแบบนั้น แล้วก็แค่อยากจะบอกว่า ให้เวลามันช่วยแบบ ช่วยเยียวยาทุกสิ่งดีกว่า เราไม่สามารถบังคับ แม้ในบางทีเราไม่สามารถบังคับตัวเราเองให้แบบลืมณเวลานั้นได้หรอก มันอาจจะต้องใช้ช่วงเวลา ในการที่ทำให้เราแบบดีขึ้น ก็สำหรับเพลงคิดถึงอยู่ดีครับเป็นซิงเกิลใหม่ของเฟรมนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคน รับชมรับฟังนะครับทั้ง MV แล้วก็ทั้งเพลงนะครับเชื่อว่า ใครที่แบบ กำลังคิดถึง สิ่งต่างๆที่เคยผ่านมานะครับพอฟังเพลงนี้ก็จะยิ่งคิดถึงไปอีกแน่นอนเหมือนเป็นการตอกไม่ใช่เหมือนเป็นการ ย้ำเตือนนะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคน move on จากอะไรแย่ๆด้วยนะครับคิดถึงได้แต่ก็ต้องคิดถึงตัวเราเองด้วยนะครับ